Saifuddin Channel ครับ
ไซฟุดดีน
ครับผม
Saifuddin Channel ก็จะทำคลิปเกี่ยวกับคนในจังหวัดร้านอาหารว่าจะเป็นงานท่องเที่ยวต่างๆมาถ่ายให้ดู
ครับผม
อยากรู้ว่าในนราธิวาสมีอะไรน่าสนใจไปติดตามช่องนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
หลังจากขายมาเกือบเดือนนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่มอีก 2-3 เมนูนะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็เป็นข้าวโพดอบเนยครับ ส่วนโซนนี้ก็เป็นอะไร
ยำ
เป็นยำนะ ยำถุง 10 บาทนะครับ เนี่ยนี่ข้าวโพดอบเนยนะครับ ด้านนี้ก็เป็นอาหารตามสั่งใช่ไหม ป้ายอยู่ไหนอะตามสั่ง ตามสั่งอยู่ไหนตามสั่งไม่มีป้าย เดี๋ยวค่อยติดป้ายนะครับ นี่ครับตามสั่ง มุมนี้ก็จะเป็นน้ำครับ นี่ครับน้ำหวานน้ำหวานนะครับ นี่น้ำถุงน้ำถุง ถามหน่อย วันนี้ขายยำวันแรกใช่ไหม
ใช่
เป็นไงบ้าง
ไม่ติดเก้าอี้เลย
ฮะ ไม่ได้นั่งเลยเหรอ
เออ
โอ้โห แสดงว่าขายดีมากๆเลยวันนี้ ใช่ไหม
ใช่
ดูแล้วเหลือน้อยนะ
ใช่
เหลือน้อยเมื่อกี้
เหลือน้อย
ดูแล้วเมื่อกี้เหลือน้อยนะ โอ้โห แสดงว่าคิดถูกนะ ที่เพิ่มเมนูยำแล้วก็เครื่องดื่ม
ใช่
เย็นๆ ใช่ไหม วันนี้คิดยอดทั้งหมด 5 ครั้ง <laughs> ยังไม่จบ <laughs> ยังไม่จบ นี่รวมยอดทั้งหมด 5 ครั้งแล้วครับ วันนี้ยังไม่จบครับ โอ้ ขายดีมากเลยวันนี้ ขายดีมากหรือว่าง่วงก็ไม่รู้นะ นี่ครับ น่าจะง่วง น่าจะเหนื่อยนะครับ นี่รวมยอด 5 รอบแล้วนะครับ ยังไม่จบเลยนะครับ วันนี้ขายดีมากๆเลยวันนี้